วัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ครับชาวแก๊งไม่มีใครออกวันนี้ก็เลยออกคนเดียวกลุ่มใหญ่เขาไปขอแผงม้ากันครับยังซ้อมไม่พอก็เลยขอซ้อมสักพักไปกว่าเป็นพาราคนอื่น <c oughs> เดี๋ยวนี้เราจะปั่นไปเรื่อยครับว่าจะเก็บสักร้อยยิโลไม่รู้จะถึงไหมครับ I can't get enough. No, I can't get enough. You look in my eyes and I already hope this lasts. I'm trying hard not to jump, not to move too fast. วันนี้ตั้งเป้าว่าไปถึงสวนสัตว์ครับแต่ว่าขอวิ่งในเมืองผ่านบุงตะหลัวแล้วก็ทะลุออกค่ายไปทางสวนสัตว์เก็บระยะครับไปเลยครับ เราอยู่ที่บุ่มกัโลโหลนะครับเดี๋ยวจะปั่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะสว่างถึงจะออกไปข้างนอกต่อครับไปเรื่อยครับมาได้ไงขับเร็วด้วย ในบุ่งเริ่มมีเด็กแว้นแล้วนะครับเด็กแว้นในบุ่งครับตอนนี้ก็เริ่มสว่างแล้วครับหัวคนก็เริ่มมาเยอะแล้วเริ่มมีนักบินนักปั่นมาเยอะแล้วเดี๋ยวจะออกไปข้าง,งนอกครับรอบนี้เราสุดท้ายแล้ว I can't stop Because the way look on your face when you're starting to think That you're talking too much I like how we just met And I'm not even slightly afraid To be open enough I like that we've been the I still You look in my eyes And I already hope this lasts Jump, not to move too fast. But we could รางจากักรยานแ,แรกๆบูมมากหลังงเริ่มไม่ค่อยมีคนมาใช้นะครับก็มีรถยนวิ่งรถมอเตอร์ไซค์วิ่งแต่ก็ยังมีพี่ๆนักวิ่งมาวิ่งอยู่จะได้ครับจ่าทำไว้ดีเลย ปัญหาอย่างนึงก็คือเขตนี้น้ําท่วมบ่อยหุนตกน้ำท่วมบ่อยดินไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ด้วยก็ยเป็นปัญหาหนึงครับ I can't get enough But we couldn't เรากำลังจะขึ้นเนินเอ่อบริเวณแถวหนองบสาราครับไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรยวโฮล่ารีสอร์ทครับ and i already hope this lasts trying hard not to jump not to move too fast but we could go เราจะกลับไปให้ตรงนี้ครับมีฝนปลยอยๆเล็กน้อยครับย้อนกลับมาแล้วครับเดี๋ยวหาอะไรกินที่บางประทอเดี๋ยวไมไ่เสียเวลามากครับตอนนี้65กิโลครับ And I'm not even slightly afraid to be open enough. I like to even sit and hear hands moving around the clock, and I still okay, can't get enough. No, what can't get enough? But we could go I could be baby. too much I like how we just met and I'm not even slightly afraid to be opening up I like that we've been sitting here hands moving around the clock and I still can't get enough no I can't get enough you look in my eyes and I already hope this lasts

<24. S 2> mm hmm. กีโมงยี่สิบสี่กลับเข้าบ้านเรียบร้อยปั mm hmm. ่นชิวๆครับวันนี้แล mm hmm. เ,เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณ mm hmm. ครับ mm hmm. Doesn't always, Doesn't always agree what I'm thinking inside, I'm thinking inside. Don't think about it. Your gut can lie when you're hungry, but it hurts too. Do you actually want to die? No matter how bad it tastes, I want.